สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาเน้นรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือโค้งสุดท้ายกันแล้วเนาะ งวดที่แล้วหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ งวดนี้ My Love J ให้ หนึ่งแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ เก้าแปดเก้า ให้ไปสองสูตรนะคะ ก็ลองไปจับวินเอานะคะ เน้น หนึ่งแปดศูนย์ เก้าแปดเก้า นะคะ ก็คือให้สองชุดนี้แหละเนาะ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ แปดเก้าเก้าแปด นี่แหละค่ะ แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ ก็ถ้าถ้าใครชอบรูดนะคะ จะเล่นรูดก็รูดแปดนะคะ รูดแปดนะคะ ก็เรารุ้นกันว่าวันที่หนึ่งมิถุนาจะเข้าหรือจะหลุด เป็นแค่การคำนวณนะคะ ไม่มีญาณนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เจอกันใหม่นะคะ หลังผลรัฐบาลออกคลิปนี้สวัสดีค่ะ